วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับในการฟาร์มเงิน ฟาร์มเงิน ฟาร์มเงินนั่นเองนะคนฟาร์มเงิน ฟาร์มเงิน วิธีฟาร์มเงินมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายก็แค่ นั่นแหละฮะ รับ quest ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่า คุณต้องคุณต้องการเงินเท่าไหร่ คุณก็ต้องทำ quest ไปเรื่อยวนเวียนไปเรื่อยใช้กี่วันกี่เดือนก็ยังไม่รู้ แต่ผมจะบอกเคล็ดลับแล้วกัน ขั้นแรกรับ quest แล้วคุณจะได้เงิน ใช่ไหมให้ทำไปสักประมาณเยอะนะ ผมก็เคยฟาร์มเงินอยู่ตอนประมาณสองล้านได้อะถ้า ถ้าฟาร์ม ถ้าฟาร์ม ถ้าคุณฟาร์มถึงห้าสิบครั้งอ่ะ มันจะเป็นแบบถึงย้ำว่าห้าสิบครั้งนะ ย้ำห้าสิบครั้ง ห้าสิบ quest นั่นเอง ย้ำว่าห้าสิบ quest ไม่งั้นมันจะไม่ถึงสองล้าน ก็ประมาณถ้าคุณจะต้องการเยอะเยอะมากก็คือต้องเกือบพัน แต่ถ้าคุณต้องการแบบนิดหน่อยนิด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 เอาไปใส่เผาอะไรต่างๆคุณต้องการเงินเล็กๆน้อยๆพอไม่เอาเยอะเนี่ย คุณก็จะนั้น เนี่ยไอ้เช่นเนี่ยเงินผมขึ้นมาละทำไปสักวนเวียนไปสักห้าสิบรอบอะแล้วคุณจะได้เงินที่คุณต้องการสี่ล้านก็ประมาณร้อยครั้งอะสี่ล้านร้อยร้อย quest อะสี่ล้านแต่ถ้าต้องการเพิ่มก็หกล้านคุณต้องทำถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ quest เลยทีเดียว แต่ถ้าคุณต้องการร้อยล้านคือหนึ่งพันห้าร้อยครั้งนะหนึ่งพันห้าร้อยครั้งหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบครั้งนะ ถ้าคุณต้องการนั้น ถ้าคุณต้องการเงินร้อยล้านอะแต่ผมขอฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วพรุ่งนี้จะตัดคลิปมาตอนที่ผมเงินถึงสองล้านนะคน แต่อันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนชื่อ ชื่อช่องนะทุกคน แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ช่องแล้วเพราะผมไม่อยากใช้โลโก้อันนี้แล้วเดิมๆ ก็ฝากกดติดตามด้วยล่ะ บ๊ายบายเจอเจอพรุ่งนี้ ลงคลิปทุกๆวัน ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่